สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังนะครับ รายการรู้ยัง How to วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้งเลยครับ นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้าครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เห็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แถมยังวิ่งได้เงียบกริบเลยครับ แต่หลายคนอาจจะยังกังวลนะครับ ว่าซื้อมาแล้วจะดูแลรักษายังไง จะจุกจิกไหม แบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วหรือเปล่า วันนี้นะครับ ผมเลยจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้าแบบง่ายๆครับ แต่ได้ผลจริง ให้รถของคุณฟิตปั๋งใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยๆครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หัวใจหลักของรถยนต์ไฟฟ้าเลยครับ นั่นคือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับ เหมือนหัวใจของคนเราเลยครับ ถ้าดูแลดีก็อยู่กับเราไปนานๆครับ หนึ่ง การชาร์จแบตเตอรี่ไม่ต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องชาร์จแบตให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะดีใช่ไหมครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ การชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆเนี่ยครับ โดยเฉพาะการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge นะครับ อาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วขึ้นครับ ลองนึกภาพว่าเราใช้แบตเตอรี่ทำงานหนักเกินไปตลอดเวลานะครับ มันก็เหนื่อยได้เหมือนกันครับ ให้เราชาร์จแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ สำหรับการใช้งานประจำวัน เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับ ชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตอนที่ต้องเดินทางไกลจริงๆเท่านั้นครับ และพยายามอย่าปล่อยให้แบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆนะครับ เพราะจะทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนักเช่นกันครับ สอง หลีกเลี่ยงการจอดรถตากแดดจัดเป็นเวลานานครับ แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าไม่ชอบความร้อนจัดๆนะครับ การจอดรถตากแดดจัดๆเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางวันที่แดดแรงเปรี้ยงๆเนี่ยครับ ความร้อนสะสมในแบตเตอรี่จะทำให้ประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลดลงได้ครับ ก็เหมือนคนเรานั่นแหละครับ ร้อนจัดๆก็ไม่สบายตัว แบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับ พยายามจอดในที่ร่มครับ หรือในร่มไม้ หรือในอาคารจอดรถครับ ถ้าจำเป็นต้องจอดรถกลางแจ้งจริงๆครับ ลองใช้ที่บังแดดหน้ารถหรือผ้าคลุมรถดูนะครับ สาม การขับขี่อย่างนุ่มนวล การขับรถแบบเหยียบคันเร่งมิดแล้วเบรกกระทันหันบ่อยๆครับ ไม่ใช่แค่เปลืองไฟนะครับ แต่ยังทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนัก และอาจส่งผลต่ออายุการใช้งานได้ครับ มันเหมือนเราวิ่งสปรินต์แล้วหยุดกระทันหันซ้ำๆนะครับ ร่างกายก็ล้าเร็วครับ ให้เราขับค่อยๆเร่ง ค่อยๆเบรก ใช้ระบบ Regenerative Braking หรือระบบเบรกที่แปลงพลังงานกลับเป็นไฟฟ้าให้บ่อยที่สุดครับ ซึ่งจะช่วยชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้นิดหน่อยด้วยครับ นอกจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ ส่วนอื่นๆของรถ อี วี ก็ต้องการดูแลไม่แพ้กันครับ และบอกเลยว่าบางอย่างง่ายกว่ารถยนต์สันดาปเยอะเลยครับ สี่ ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้าจะมีระบบระบายความร้อนสำหรับแบตเตอรี่โดยเฉพาะครับ ซึ่งสำคัญมาก บางรุ่นอาจเป็นระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว บางรุ่นอาจเป็นอากาศเหมือนระบบแอร์ในบ้านเรานั่นแหละครับ ถ้าแอร์ไม่เย็นก็ไม่สบายตัวครับ ให้เราตรวจสอบตามระยะที่คู่มือกำหนดว่าต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลว หล่อเย็น หรือทำความสะอาดระบบระบายความร้อนหรือไม่นะครับ หากมีไฟเตือนเรื่องระบบระบายความร้อนขึ้นบนหน้าปัดให้รีบนำเข้าศูนย์บริการทันทีครับ ห้า ยางรถยนต์ ยางรถยนต์ของรถ อี วี มีความสำคัญเป็นพิเศษครับ เพราะรถ อี วี มีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไปเล็กน้อย เนื่องจากน้ำหนักของแบตเตอรี่ครับ ยางดีชีวิตปลอดภัย แถมยังประหยัดไฟด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เลือกยางที่ออกแบบมาสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะ มันจะมีสัญลักษณ์ อี วี อยู่นะครับ ที่มีคุณสมบัติรับน้ำหนักได้ดี และลดแรงต้านการหมุนเพื่อประหยัดพลังงานครับ เช็คลมยางอย่างน้อยเดือนละครั้ง หรือก่อนเดินทางไกลครับ ลมยางที่เหมาะสมช่วยประหยัดพลังงานและยืดอายุยางครับ หก ระบบเบรก รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะใช้ระบบ Regenerative Braking หรือการเบรกแบบหน่วงพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่เป็นหลักครับ ทำให้ผ้าเบรกสึกหรอน้อยกว่ารถยนต์สันดาปเยอะมากครับ บางทีขับไป ห้าถึงหกหมื่น กิโลเมตร ผ้าเบรกยังแทบไม่สึกเลยก็มีครับ ถึงแม้จะสึกหรอเล็กน้อย แต่ก็ยังควรนำรถเข้าตรวจสอบระบบเบรกตามระยะที่กำหนดนะครับ เพราะบางทีก็อาจมีสนิมเกาะหรือจานเบรกเสื่อมได้บ้างตามกาลเวลาครับ เจ็ด ไส้กรองแอร์ อันนี้เหมือนรถทั่วไปเลยครับ แต่สำคัญต่อสุขภาพคนในรถนะครับ ถ้าไส้กรองแอร์ตัน อากาศในรถก็ไม่บริสุทธิ์ แถมแอร์ก็ไม่เย็นด้วยครับ เปลี่ยนไส้กรองแอร์ตามระยะที่คู่มือกำหนดเพื่ออากาศที่สะอาดในห้องโดยสารนะครับ แปด ระบบไฟส่องสว่าง รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ใช้ไฟแบบ แอล อี ดี ซึ่งทนทานและประหยัดพลังงานมากๆครับ ไม่ต้องกลัวหลอดขาดบ่อยๆ เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ หมั่นตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างทุกดวงว่ายังใช้งานได้ปกติหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับ เก้า การอัปเดตซอฟต์แวร์ รถยนต์ไฟฟ้าสมัยนี้ครับ ก็เหมือนสมาร์ทโฟนเลยครับ มีระบบซอฟต์แวร์ที่ต้องอัปเดต เหมือนเราอัปเดตเฟิร์มแวร์ในมือถือให้มันทำงานเร็วขึ้น เสถียรขึ้นนั่นแหละครับ ให้เราตรวจสอบและอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถยนต์อยู่เสมอนะครับ เพราะการอัปเดตเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับการปรับปรุงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ระบบขับเคลื่อน หรือแม้แต่ระบบความปลอดภัยใหม่ๆครับ ไหนๆก็พูดเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ขอแวะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนกำลังกังวลใจในช่วงนี้หน่อยนะครับ นั่นก็คือปัญหาราคารถ อี วี มือสองครับ ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยนิ่ง และความน่าเชื่อถือที่หลายคนเริ่มไม่มั่นใจครับ ช่วงนี้นะครับ มีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะว่ารถ อี วี มือสองถูกปล่อยเยอะมาก จนราคาในตลาดตกลงไปพอสมควรครับ หลายคนก็เลยเริ่มไม่แน่ใจว่าราคาแบบนี้มันน่าเชื่อถือไหม และถ้าจะซื้อรถ อี วี มือสอง จะดูยังไงให้ได้รถดีๆ แล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ เพราะว่าตลาดรถ อี วี ในไทยโตเร็วมากครับ ทำให้มีรถใหม่เข้ามาเยอะ มีทางเลือกหลากหลายขึ้น ราคาแข่งขันกันสูงขึ้น นโยบายส่งเสริมการใช้ อี วี ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือมีมาตรการใหม่ๆออกมา ก็มีผลต่อราคารถใหม่ครับทำให้รถมือสองต้องปรับราคาลงตามครับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆพัฒนาไปไวมากครับทำให้แบตเตอรี่รุ่นเก่าอาจจะดูด้อยลงในแง่ของระยะทางวิ่งหรือประสิทธิภาพครับ ถึงแม้เราจะดูแลแบตเตอรี่อย่างดี แบตเตอรี่ก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ ผู้ซื้อรถมือสองจึงกังวลเรื่องค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ในอนาคตครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี มือสอง หรือกำลังคิดจะปล่อยรถ อี วี ของคุณเองนะครับ สิ่งสำคัญคือการตรวจสอบและศึกษาข้อมูลให้ละเอียดครับ สำหรับคนที่สนใจซื้อ อี วี มือสองนะครับ ให้ขอประวัติการเข้าศูนย์บริการอย่างละเอียดครับ ว่ารถคันนี้ดูแลดีแค่ไหน ชาร์จแบบไหนมาบ้าง รถ อี วี สมัยใหม่ส่วนใหญ่จะมีฟังก์ชัน Battery Health Report หรือ เอส โอ เอช ที่บอกสภาพแบตเตอรี่ณปัจจุบันครับ หรือสามารถนำเข้าศูนย์เพื่อตรวจสอบได้เลยว่าแบตเตอรี่เหลือสุขภาพกี่เปอร์เซ็นต์ครับ รถ อี วี ส่วนใหญ่ยังอยู่ในระยะรับประกันแบตเตอรี่ที่ยาวนานครับ เช่น แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ตรวจสอบว่ารถคันที่คุณสนใจยังอยู่ในระยะรับประกันหรือไม่ครับ และให้เราพิจารณารุ่นที่ได้รับความนิยมในตลาดนะครับ มักจะมีอะไหล่และบริการหลังการขายที่หาง่ายกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าแล้วค่าบำรุงรักษามันถูกกว่ารถน้ำมันจริงเหรอ ถูกกว่าจริงๆครับ เพราะว่ารถ อี วี ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียน และไม่มีปัญหาเรื่องท่อไอเสีย หรือ Catalytic Converter ครับ อย่างที่บอกไปครับ ผ้าเบรกสึกช้ากว่าเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ ว่าการดูแลรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดเลยครับ แค่ใส่ใจในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างแบตเตอรี่ และตรวจสอบส่วนประกอบอื่นๆ ตามระยะ ก็ช่วยให้รถ อี วี ของคุณอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานครับ แถมยังช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกเพียบเลยครับ การเปลี่ยนแปลงสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเรามีความเข้าใจในการดูแลรักษาที่ถูกต้อง และรู้จักเลือกซื้ออย่างชาญฉลาด หวังว่าคลิปรู้ยัง HOW TO ในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังใช้ หรือกำลังตัดสินใจจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ